สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊ปลาขอนำเสนอเมนูง่ายๆ แต่หอมอร่อยมากอย่าง ผัดเห็ดนางฟ้าใส่ใบโหระพาจ้า วัตถุดิบก็จะมี เห็ดนางฟ้าฉีกเป็นชิ้นพอดีคำ ใบโหระพาสดๆ หมูสับเน้นๆ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียงเพิ่มสีสัน แล้วก็กระเทียมสับหอมๆ จ้า ขั้นตอนแรก ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอร้อน พอน้ำมันเดือดนิดๆ ก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมฟุ้ง จากนั้นใส่หมูสับลงไป ผัดจนหมูสุกสีสวย จากนั้นใส่เห็ดนางฟ้าลงไป ผัดคนเลคนเลให้เริ่มสลด ต่อไปปรุงรสด้วย รสดี น้ำตาลทรายนิด ซอสแม็กกี้ และผงนัว ผัดให้รสชาติซึมเข้าเนื้อเห็ด เมื่อทุกอย่างเริ่มเข้ากันดี ใส่พริกชี้ฟ้าแดงตามลงไป เพิ่มความหอมด้วยใบโหระพา แล้วก็ผัดคนเลคนเลอีกหน่อย ใครชอบเผ็ดก็สามารถใส่พริกสดเพิ่มได้เลยนะจ๊ะ ผัดจนทุกอย่างหอมฟุ้ง และใบโหระพาเริ่มสลด ปิดไฟ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟร้อนๆ กินกับข้าวสวยคือดีงามมากจ้า